สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ของน้องแวน อยากให้คุณพ่อคุณแม่น้องแวนพูดถึงน้องแวนนิดนึงอะค่ะว่าน้องแวนเป็นเด็กยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ น้องแวนนี่จริงๆตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเป็นเด็กถ้าจะบอกว่าดื้อไหมก็คงค่อนข้างดื้อ
ดื้อด้วย
ดื้อค่ะดื้อตอนเล็กๆนี่ดื้อค่ะถ้าอยากจะได้ของเล่นหรืออยากจะได้อะไรเนี่ยถ้าบางทีไม่ได้นี่ดิ้นกลางห้างเลย
โอ้โหไอ้น้องแวนนี่เป็นคน
คนที่
ที่สอง
คนที่สองเป็นคนกลางไอ้ยคน
สองค่ะค่ะ คนคน
ครับ
มีมีสาม
มีสาม
มีสอง
อ๋อ
คนค่ะ
พี่ชายคนหนึ่งน้องสาว
มีสาม
พี่ชายคนหนึ่งน้องสาวคนหนึ่ง
ค่ะมีดื้อถึงขนาดแบบว่าต้องเอาให้ได้ด้วยเหรอคะดูลักษณะตอนโตแล้วไม่น่าจะใช่ดูสุขุมสุขุม
จริงๆให้เขาย้อนอดีตเขาขำนะคะ
ตอนเล็กๆเคยไปเที่ยวพาไปเที่ยวสิงคโปร์
เขาไป เขาไปดิ้นกลางห้างที่สิงคโปร์เลย
ที่สิงคโปร์เลย
แล้วก็หลายๆคนเชียร์ว่าปล่อยเขาดิ้นไปเถอะ เขาจำได้นะคะพอว่าเขาโตมาจนทุกวันนี้แล้วเนี่ยย้อนอดีตแล้วเขาบอกเขาทำได้ไงนะ
งงตัวเองใช่ไหมคะจำไม่ได้งง
งงตัวเองค่ะขำตัวเองแต่เขาจำได้ว่าเขาดิ้นอย่างนั้นจริง
แล้วนี่น้องแวนเนี่ยเล่นเปียโนมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
คือจริงๆเขาเรียนเปียโนตั้งแต่เล็กนะคะต้องต้อง background นิดนึงตรงที่ว่าคุณพ่อเขาเนี่ยคือทำงานอยู่เป็นผู้จัดการศูนย์คอมพิวเตอร์อยู่สยามยามาฮ่า
อ๋อ
นะคะแล้วก็อยู่ในวงการของดนตรี
เรียกว่าแวดวงดนตรีอยู่แล้ว
ค่ะคือคือโดยโดยส่วนตัวแล้วไม่ได้ไม่ได้มีความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีนะคะแต่ว่าพอเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยได้รู้จักกับเด็กที่เขามาเรียนดนตรีหรือผู้ปกครองที่เขามาเรียนดนตรีแล้วก็ เข้าใจว่าการที่เด็กได้เรียนดนตรีเนี่ยมันสามารถสร้าง สมาธิจริงอันนี้เราเราทราบได้นะคะเพราะฉะนั้นพอเรามีลูกแล้วเนี่ยก็เลยเห็นถึงความสำคัญว่าเราควรจะต้องสร้างให้เด็กเนี่ยมีสมาธิ
ค่ะ
แล้วก็เลือกเลือกที่จะให้ดนตรีเนี่ยเป็นทางที่จะช่วยลูกสร้างสมาธิก็เลยให้ลูกเรียนดนตรีทั้งสามคน
ทั้งสามคนเลย
ตั้งแต่เล็ก
เรียนเรียนอะไรกันบ้างคะ
เรียนเปียโน
สยามกลการ
นี่เรียนเปียโน
เรียนเปียโนทั้งสามคนเลยเรียนเปียโนแล้วก็แรกๆเนี่ยเราไปเรียนเนี่ยแล้วก็ไปเรียนเป็นคลาสเดี่ยวเพราะว่าเด็กเนี่ยมีเวลา
ทั้งสามคน
ไม่ค่อยตรงนะคะเนื่องจากเรียนพิเศษก็เยอะนะคะก็เลยเรียนเดี่ยว เรียนไปได้สักพักหนึ่งก็เขาก็เบื่อ
เบื่อ
เบื่อค่ะเบื่อแล้วก็ในที่สุดก็พักยก
พักยกค่ะออกจากเปียโน
พักยกค่ะก็คือว่าพอแต่แต่เขาพักไม่พร้อมกันนะคะคนนั้นเบื่อคนนี้เบื่อแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเบื่อหมดเลย
เบื่อหมดเลย
เบื่อหมดเลยก็เลยยกเลิกการเรียนไปสักพักใหญ่ๆแต่ว่าในขณะที่ยกเลิกเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าเรายัง
อ๋อ
สมมุติว่าเอ่อ น้องสาวเขาเลิกพี่เอ่อน้องสาวเขาเลิกเรียนแต่พี่ชายยังเรียนอยู่นะคะสิ่งที่เรายังทำก็คือทุกวันเสาร์เนี่ยถ้าพี่เขาเรียนเนี่ยเราก็จะพาน้องเขาไป หนูไม่ต้องเรียน หนูเข้าไปนั่งเป็น attendance เฉยๆนั่งฟังเฉยๆแล้วก็พอผ่านไปได้พักหนึ่งก็จะกลับมาถามน้องว่า
นั่งฟังน้องเรียนน้องเล่น
อยากจะเรียนกลับมาเรียนหรือยัง ก็ในที่สุดก็โอเค ก็คือไปไปมาๆอย่างเงี้ยค่ะ คือถึงแม้ว่าเขาจะไม่เรียนเนี่ย เราก็ยังพยายามพาเขาไปเท่าที่เราทำได้นะคะ เพื่อยังไม่ให้เขาลืมนะคะ แล้วก็ในที่สุดก็จะกลับมาเรียน
และเออยังไงถึงมาเน้นตรงที่เป็นเปียโนศิลป์
คือโดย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 คุณพ่อเขาเนี่ยเป็นคนชอบเสียงเปียโน
อ๋อ
แล้วก็โดยส่วน
ความเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
จริงๆคือให้เรียนดนตรีก็เพราะว่าหนึ่งก็คืออยากให้หนึ่งคืออยากให้มีสมาธิ
ค่ะ
สองคือคิดว่าเมื่อเราเล่นไปแล้วเนี่ยเวลาเราเหนื่อยกลับบ้านก็ได้ได้ relax ได้อะไรก็จะได้เล่นดนตรีแล้วให้มีความสุขกับกับตัวเองก็เลยเรียนนะแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ลูกเรียนไว้เนี่ยมันก็เป็นจริงนะคือพัฒนาการของเด็กมันทำให้เรียนเก่งขึ้นมาเรื่อยๆ
มีสมาธิจากตรงนี้ด้วย
มีสมาธิในการเรียนแล้วก็เราเข้าใจอาจารย์ก็เลยก็เลยแบบการเรียนหลังม หกถึงมปลายเนี่ยก็ได้ไปไปที่เทศบาลศิลปะตลอดแล้วก็เขาชอบเรียนพวกฟิสิกส์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษแต่ว่าฟิสิกส์นี่เขาก็ได้ได้เหรียญเงินเหรียญเงินตอนม ห้าของโรงเรียนฟิสิกส์ เขาก็คือแบบเขาแบบเป็นเด็กที่เก่งนะน้องแวนเขาแบบไม่ไม่เรียนก็ในด้านการเรียนเนี่ย การสังคมของเขาเขาก็ได้เป็นประธานประธานประธานสี
โอ้ตรงนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เป็นประธานสีของตอนม
ไม่คือจริงๆเขาเขามี activity เยอะค่ะ
หกเนี่ยเป็นประธานสี
ใช่เพราะว่า
จริงๆน้องแวนเขามี activity เยอะ
ค่ะ
แล้วก็คือการที่เขาเรียนดนตรีเนี่ยอืมก็เราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยรับทราบมาว่าการเรียนดนตรีเนี่ยช่วยสร้างสมาธิให้เด็กเนี่ยมันมันมันเกิดจริงนะคะ เพราะว่าลูกทั้งสามคนเนี่ยพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ยเราก็กล้าพูดนะคะว่าลูกทั้งสามคนเนี่ยเรียนแล้วเนี่ยเอ่อเป็นเด็กเรียนดีนะคะ certify ค่อนข้างเยอะค่ะที่
ยัง
ได้เชิญ
บ้าน
เยอะ
ทั้งสามคนเลย
ทั้งสามคนเลยใช่ไหมคะ
เอ่อได้เด็กที่บ้านนี่จะมี certificate ของลูกเรียนเอาไว้นะคะ แล้วก็เราก็เลยสนับสนุนนะสนับสนุนให้เขาเรียน
เพราะว่านี้จำได้ว่าตอนที่สัมภาษณ์น้องๆในวงเนี่ย
ครับ
ทุกคนเวลาพูดถึงใครจะมีพูดถึงพี่แวนสามคนแล้วก็จะแบบว่าพี่แวนเป็นคนเรียนเก่งเก่งทุกเรื่องทั้งดนตรีและอะไรเงี้ยยังฟังแล้วโอ้โหแต่ว่าน้องๆแบบชื่นชมมากตรงนี้
ครับ
ก็ถ้าเป็นพี่
แล้ว
กีฬา
ชายเขาเนี่ยเขาก็ได้ certificate มัธยมหนึ่งถึงหกนะคะ
เรียนที่โรงเรียนเหมือนกันตั้งแต่ตั้งแต่ประถม
อยู่ที่เซนต์คาเบรียลเหมือนกัน ตั้งแต่ประถมค่ะ
หมดเลย
แล้วก็พอพอได้ห้าปีซ้อนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น diploma นะคะ
โอ้โห
ส่วนน้องแวนเนี่ยก็จะได้เอ่อฟิสิกส์ จะได้เหรียญเงินฟิสิกส์
เรียนพิเศษ
แล้วก็เคยได้เอ่อรางวัลจะว่ารางวัลไหมคะแนนที่หนึ่งหรือที่สองไม่ทราบจำไม่ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดนต ตรีที่โรงเรียนด้วย
อ๋อดนตรีใช่ก็ได้ Silver Prize
ได้ Silver Prize
ทางด้านดนตรีสากล
แล้วก็พอเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนยามาฮ่าเนี่ยพอเขาเริ่มขึ้นมัธยมต้นนะคะ ขยับมาจนถึงมัธยมปลายเนี่ยคุณครูที่เขาสอนเนี่ยค่ะเขาก็เห็นแววเขาก็เลยบอกว่าเออไปแข่งไหม แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะติวให้ ก็เลยไปแข่งเอ่อยามาฮ่า Music Festival นะคะตอนนั้นเขาไปแข่งเนี่ยเขาเล่นเพลงดาว
อืม
ของ บี ไฟว์
ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็ได้ Silver Prize มา
เก่งจังเลยเนาะเป็นในกิจกรรมด้วยแล้วก็เรียนด้วย
ทีนี้เนี่ย ใช่ค่ะใช่
เก่ง
แล้วก็โดยโดยที่เวลาเขาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยสิ่งที่เขาร่วมกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ยเขามักจะชอบไปเล่นดนตรีนะคะอันนี้เป็นที่มาตรงที่ว่าเอ่อเขาไปเล่นกิจกรรมที่โรงเรียนเนี่ยแล้วก็โรงเรียนจะเก็บภาพเก็บซีดี ซีดีเอาไว้นะคะแล้วทีนี้ทางกองถ่ายเนี่ยค่ะไปขอไปขอที่โรงเรียนว่าอยากได้เด็กที่เล่นคีย์บอร์ดเล่นกีตาร์โรงเรียนก็เลยให้ซีดีไปว่าให้ทางกองถ่ายเนี่ยไปเลือกเอาเองแล้วเขาก็เลือกขึ้นมาจากซีดีของโรงเรียน
คือมันมีช่วงหนึ่งชั้น
นะคะก็ได้ลูกมา
ชั้นมมัธยมสามนะเพื่อนเพื่อนจะส่งส่งประกวดนะฮะส่งประกวดแล้วก็ก็ช่วงนั้นช่วงปิดเทอมใหญ่เนี่ยเขาก็พัฒนาฝีมือเขาก็เองมาต่อเนื่องนะบางทีเรา
ซ้อมตลอด
เรานอนอยู่เที่ยงคืนเนี่ยเขานอนเล่นเขาเล่นด้วยใจ
ค่ะ
เขาก็เรียนก็เรียนทางด้านเปียโนมามาเรียนลักษณะแบบว่า เขาเรียกว่าแบบคลาสสิกนะแต่ว่าเขาพัฒนาพัฒนาเล่นเพลงเพลงป๊อปด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ
ด้วยด้วยใจเขารักเองเขาแกะเองอะไรเองทุกอย่าง ก็คือนี่ทำให้เขามีประสบการณ์ก็พอดีพี่ใหม่เดียให้พี่ใหม่เขาไปไปหาหาครูแสดงนักดนตรี
ค่ะ ค่ะ
จากอาจารย์หัวหน้าสายดนตรีอาจารย์หัวหน้าสายดนตรีก็แนะนำว่าลองให้ลองหาน้องแวนเขาก็เลยพี่ใหม่ก็เลยให้น้องแวนไป cast ไป cast ที่ไหนแล้วถ่ายเทปไว้แล้วก็ให้พี่ใหม่เดียวดูพี่ใหม่เดียวโอเคใช่เลย
ใช่เลย
ก็เลยก็ได้ก็เลยพามาแสดง
จำได้ว่า ที่พี่เพียรเคยพูดเหมือนพูดถึงน้องแวนกันว่าเก่งมากเด็กคนนี้เก่งมาก
เห็นเห็นน้องแวนต้อง
จริงๆเป็น